อาตลัตโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสาหสะเพหิยาติปิสาอัตถรัตถาสุขิตาสุขิตาโหหิสาหสะเพหิยาติปิเตอัตถรัตอิติปิโสภะคะวะอะระสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติโสอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโหวินโยโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกโฆยะติอังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิปราณิโยอนุตตรังปุญญาเอตังโลกัสสะสาวุทันตังปรีเมขลาอุทิตาโคราสเสนามาระทานาทิธรรมวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุรัมปนาลวกมะธรรมตะทยะทังคันติสุทันตวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลาตินาเสภวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลานิปตุอานาคัตมุตรังอิวะคะทินิยาจินตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลาติสัตราดินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิหิงโกเตนะเตมาปยันโตอิภูปเทสวิธินาชิตวามุนิตวามุนินทาภวตุเตชยมังคลาดิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาตายโย
เจริญจิตภาวนา ปฏิบัติตามวิปัสสนากรรมฐานเป็นเวลาพอสมควร ให้ทุกท่านปิดตาปิดทวารตา จากนั้นผ่อนคลาย ความตึงเครียดของร่างกายผ่อนคลายตั้งแต่ใบหน้าลงมาสแกนลงมาหลับตาเราเห็นตัวเรานั่ง ตัวตรงเลยแล้วก็ไม่ต้องเกร็ง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หลับตาแล้วก็ไม่ต้องไปขมวดคิ้วไม่ต้องไปจ้องภายใน ความรู้สึกไว้หลับตาแล้วเรามีความรู้สึกไว้ตรง ตรงท้องน้อยเลยใต้สะดือ ถ้าว่าห่างจากสะดือสองนิ้วยาวลึกๆถึงท้องเนี่ยท้องก็จะพองขึ้น โดยธรรมชาติของมันไม่ใช่เราเบ่งนะ ถ้าเราเบ่งมันไม่ใช่ธรรมชาตินะ หายใจยาวๆนะ หายใจยาวๆ หายใจเข้ายาวๆกำหนดพองหนอ หายใจออกรู้ยุบทุน หรือ ผมก็น้าเฉยๆเนี่ยเราไม่ได้สติเราไม่รู้ปัจจุบัน เวลากำหนดไปกำหนดไปเรื่อยๆใจมันมันเป็นมีแต่ตัวกำหนดมันไม่รู้ตัว ต้องการเจริญเจริญเจริญสติเขาเรียกว่าวิปัสสนา ไม่ได้เจริญไม่ได้นั่งสมาธิอย่างเดียวเรียกวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาตัวทั่วพร้อม ไม่มีอะไรกำหนดก็ใช้ลมหายใจนี่แหละใช้การไปรู้ไปแล้วก็เป็นเอง ต้องใช้ความขวนขวายขวนขวายก็คือความตั้งใจที่จะเรียนรู้เรียนรู้ตัวเอง ตั้งหลักนี่คือหลักธรรม ให้เราเห็นชัดเลยนะเรารู้เลยสภาวะที่เกิดขึ้นคิดอยู่เมื่อก่อนเราไม่รู้เราคิด คิดมั่วๆซั่วๆละเราก็ไม่รู้ คิดเรื่องคนอื่นเราก็ไม่รู้อีก นะเอาเรื่องคนอื่นมาอยู่ในตัวของเราจนเราปวดหัวนะ ปวดหัวเรื่องของคนอื่น แล้วก็คิดมาใหม่เอากลับมาคิดใหม่อีก เป็นต้นปริยัติ โยคะนี่ก็ฝึกแล้วให้กายแข็งแรงด้วยให้จิตแข็งแรงด้วย ขวนขวาย เนี่ยค่อยๆเรียนรู้ไป แล้ววันหนึ่งเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นถึงปฏิบัติธรรมแล้วเราจะเข้าใจตัวเองมาก เราจะรู้ว่าจิตใจเรานิ่งขึ้น
คังหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะอาทีนันจะ
ปิยะชนานัง
ปิยะชนานัง
ทีกรตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอน้อมถวาย
หลาย ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสหาย ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ เทพพรหมเทวดา พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน เจ้ากรรมนายเวร วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังนังเปตานัง อุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุตามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวันจันตุสาปโรยังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธ์โออลวัฏฐโกวะนวัฏฐโกสุขวัฏฐโกโหตุสัพพทาทุขโรคภิเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีปวนตุเตปวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต จะกราบพระพร้อมกัน